สวัสดีครับก่อนคิดจะสะสมทองหยุดฟังผมสักนิดครับการที่คุณจะสะสมทองหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าจะสะสมทองแบบไหนดีครับผมแนะนำให้สะสมเป็นทองคำแท่งครับให้เริ่มต้นอย่างน้อยที่1สลึงครับคุณจะเสียค่าบล็อกค่าแบบน้อยครับเพราะอะไรทำไมถึงสะสมทองคำแท่งครับเพราะว่าทองคำแท่งจะซื้อได้ถูกกว่าทองรูปพรรณบาทละเป็นพันครับทำไมทองคำแท่งถึงซื้อได้ถูกกว่าทองรูปพรรณครับเพราะว่าทองคำแท่งไม่ต้องเสียค่าแรงช่างหรือว่าค่ากำเนิดครับจะเสียแต่ค่าบล็อก1บาทก็จะประมาณสัก250ครับเวลาขายคืนก็จะได้ราคาดีกว่าทองรูปพรรณบาทละเป็นพันครับหลายคนสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าทำไมถึงขายได้ราคาดีกว่าทองรูปพรรณบาทละเป็นพันครับเพราะว่าทองคำแท่งครับยังเป็นทองเต็มเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 96.5% ครับเลยขายได้ราคาดีกว่าทองรูปพรรณบาทละเป็นพันครับเพราะว่าทองรูปพรรณเวลาขึ้นเป็นชิ้นงานแล้วหรือว่าขึ้นเป็นทองรูปพรรณแล้วเปอร์เซ็นต์ทองจะต่ำลงแล้วต่ำลงเพราะอะไรครับต่ำลงเพราะว่าทองรูปพรรณจะมีน้ำยาประสานปนเปื้อนอยู่ครับเวลาหลอมรวมแล้วมันเลยทำให้ทองต่ำลงและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทองคำรูปพรรณถึงซื้อแพงกว่าทองคำแท่งแพงเพราะค่าแรงช่างถูกเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ทองต่ำลงสวัสดีทุกคนที่ติดตามผมสวัสดีครับ